ใครพูดอะไรฟังให้ฟังก็ตามก็ต้องฟัง ฟังด้วยความเคารพ แล้วก็ศึกษาความรู้ดูว่าพระรูปนั้นเป็นยังไง ถ้าท่านมีการเทศอยู่ใน ทางเฟซทางอะไรก็ลองฟังดูดูปฏิปทาท่าน ท่านไม่มีนั่นหรอกท่านไม่ได้ว่าปิด มีแต่เปิดเผยขึ้นมาแม้แต่ปฏิปทาท่านท่านก็ต้องเปิดเผยขึ้นมานั่นเลยของแท้ไม่มีใครปิดหรอก ปิดทำไม นั่นแหละ เป็นยังไงมาตั้งแต่เป็นฆราวาส ก่อนออกบวชเป็นยังไง เป็นฆราวาสเป็นยังไง เปิดเผยออกมาที่ นี่คือเบื้องต้นไง ท่ามกลางก็คือการเข้าสู่เพศบรรพชาอุปสมบทบั้นปลายก็คือเดี๋ยวนี้ ต้องให้เสมอต้นเสมอปลาย ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลาย แต่ที่สุดยังไม่ถึงด้วยเหตุที่ว่ายังไม่ตาย นั่นแหละที่บอกว่าเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายและที่สุด ตอนนี้ยังไม่ถึงที่สุดเพราะยังไม่ตายแต่คือบั้นปลาย ดูให้ชัดนะลูกนะ ไม่งั้นเราก็จะสูญเปล่า ในการสร้างบุญสร้างกุศลในพระพุทธศาสนา ต้องระแวดระวังที่สุด ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ เรื่องพระวินัยของพระนี่ส่วนมากพระจะไม่สอนพวกเรา นี่ส่วนมากจะเอาทานนะมาสร้างนี่สร้างศาลาร่วมกันนะสร้างโบสถ์ด้วยกันได้บุญมากได้อานิสงส์มากท่านก็จะไปแค่นี้แต่มาที่นี่ไม่ต้องสอนพระวินัยด้วย พระต้องไม่จับเงินจับทอง ถ้าพระรูปไหนจับเงินจับทองเป็นพระปลอม เป็นพระนอกรีต ถ้าพระรูปไหนใช้เงินใช้ทอง จับจ่ายตามปั๊มน้ำมันตาม ตลาดร้านค้าใช้จ่ายเองนะ คือพระปลอมไม่ใช่พระแท้ เป็นผู้ที่ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แต่พระรูปไหนขุดดินดายา ถือว่าพระปลอม พระของเขียวพันต้นไม้ พระปลอมทั้งหมด กินเหล้าเมาสุรา โทรศัพท์แนบหู ส่งลิงส่งไลน์ไปหาอุบาสิกาสาวสาวสวยๆแลกลิงแลกไลน์แลก เบอร์ทุ่มเบอร์โทรกันพระปลอมทั้งนั้น พระแท้สุดจริงๆต้องไม่ยุ่งกับโทรศัพท์ อย่าให้มีตอนนั้น นี่คือของแท้สะอาดสะอ้านบริสุทธิ์ผุดผ่องเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายและที่สุดเมื่อพระรูปนั้นท่านถึงกาลเวลาละขัน นี่เราพวกเห็น แล้วพวกเราก็เห็นไหมล่ะ ขับรถเฉย นั่นน่ะ แล้วจะเป็นพระเป็นสมณะได้ยังไง โลกวัชชะโลกติเตียน สิ่งไหนที่ใช่กับว่าไม่ใช่สิ่งไหนที่ไม่ใช่กับว่าใช่เห็นไหมล่ะต่างกันละฟ้ากับมือไหมล่ะ แล้วจะกราบใครลงล่ะ แค่นี้ทำไม่ได้ แล้วอาบัติใหญ่ๆจะไปทำได้ยังไง